ขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่อยู่ในอุโมงค์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะทุกคะแนนเสียงนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงช้านิดนึงครับว่าที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงคนใหม่นะครับนายใช้วงศ์นิตยรัตน์นะฮะเอาว่าที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงพร้อมกับทีมงานคณะผู้บริหารนะครับและสททั้งสามเขตนะครับสทนะฮะว่าที่สททั้งสามเขต ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนะครับขอบพระคุณนะฮะร้านน้ำชา พี่จัดด้วยนะครับทุกคนที่อยู่ทางร้านนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะฮะ มาทำหน้าที่ในการร่วมพัฒนาเมืองเบตงกับพ่อแม่พี่น้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องให้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงคนต่อไป ทีมเบตงพัฒนานำโดยนายชัยวงศ์นิตยรัตน์พร้อมกับทีมงานคณะผู้บริหารนะครับทีมงานคณะผู้บริหารพร้อมแล้วนะครับในการที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับในการพัฒนาเมืองเบตงนะขอบคุณนะครับนี่คือนายชัยวงศ์นิตยรัตน์นะว่าที่ท่านนายกเทศมนตรี ให้ความไว้วางใจทีมเบตงพัฒนามาร่วมกันพัฒนากับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขวาไปยังขวา เดี๋ยวผม